ค่าใช้จ่ายหมดแล้วไม่คุ้มค่าเก็บเนี่ยเสียค่าลิงตัวละบาทผลละบาท50แล้วมันไม่คุ้มกันแล้วเวลานี้แต่ต่อไปนี้นะฮะ
ค่าเก็บก็ไม่คุ้มแล้ว เออ
มันกลายเป็น25 บาทมันอาจจะลงมาเหลือสัก20 บาทชาวสวนก็น่าจะพอใจ
แสดงว่าก็น่าสนใจที่จะปลูก
สนใจที่จะปลูกและรัก
มันปลูกสมมติปลูกมะพร้าววันเนี้ย
ครับ
มันกี่ปีมันโต
โดยเฉลี่ยถ้าเป็นมะพร้าวใหญ่8 ปีถึงจะเริ่มออกลูกแต่เดี๋ยวนี้เรามีลูกผสม6 ปีก็ได้แล้วนะฮะแล้วผลก็ดกขึ้นและได้น้ำมันดีขึ้น
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่อาจจะมีที่อยู่ริมชายทะเลเนี่ยไปปลูกมะพร้าววันเนี้ย
ได้เลยครับ ครับ
6 ปีเนี่ย
ครับ
มีลูกมะพร้าวแน่
ครับ
น้ำมันมะพร้าวเอามาเก็บลงมาทำกระบวนการอย่างที่แต่กระบวนการอย่างที่อาจารย์ทำ
ครับ ก็ยังมีอีกหลายหลายกระบวนการที่นั่น
กระบวนการที่เขาทำกันวันนี้ที่มันเป็นออกมาเป็นขวดๆเป็นที่
ครับ
น้องรุ่นใหม่ๆเขาทำเนี่ย
ครับ
มันเป็นอุตสาหกรรมแล้วไหม
เป็นอุตสาหกรรมอย่างเมื่อก่อนนี้ตอนที่เราเริ่มชมรมนะเนี่ย3 ปีที่แล้วเนี่ยผมสำรวจดูมี3โรงนะฮะ
อืม อืม ฮะ
เดี๋ยวนี้มันเป็นร้อยแล้วก็มันจะเป็นพัน
ชมรมของอาจารย์เองก็เมื่อก่อนมีสมาชิกน้อย
ชมรมเราเนี่ยนะฮะ น้อยเราก็เริ่มขึ้นจากไม่กี่คนตอนหลังเนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อ่ะ ไม่มีสมาชิกเท่าไหร่
ผมอ ยู่ชมรมอยู่สมาคมมาไม่รู้กี่สิบแล้ว
ฮะ
30-40 ปีสมาชิกก็คง200 300 ของเราเวลานี้3
ฮะ
ปีเนี่ย800แล้ว แล้วนับวันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเขาได้ผลประโยชน์ได้เอกสารที่เราให้
อ๋อ เออ ฮะ
มาอบรมมาสัมมนาเรามีการทัศนศึกษาพาไปดูโรงงานสกัดน้ำมันพาไปดูสวนมะพร้าว
เอกสารของอาจารย์อย่างเงี้ยของชมรม เออ ฮะ ฮะ
ทุกอย่างเนี่ยเขาได้ผลประโยชน์ตอบแทนแล้วเขาใช้แล้วได้ผลเห็นกับตาเลยเขาบอกกันต่อกันไป
เออ เอาล่ะทีนี้อาจารย์เราสมมุติเรามีสวนมะพร้าว
ครับ
ผมมีสวนมะพร้าวเนี่ยผมอยากจะตั้ง โรงงานทำน้ำมันมะพร้าวเนี่ย
ครับ
ไอ้เครื่องจักรเครื่องอะไรมันเอามาจากไหนฮะ
ง่ายๆเลยนะฮะเครื่องที่ทำง่ายๆเวลานี้ราคา 3-4 หมื่นบาทเครื่องใช้แรงเหวี่ยงนะฮะ
เออ
คำว่าแรงเหวี่ยงหมายถึงว่าเอากะทิเนี่ยไปเข้าแรงเหวี่ยง
ทำยังไง โอเค
หมุนเร็วสัก 2-3 พันรอบต่อนาทีมันก็จะออกมาเป็นน้ำมันมะพร้าว
ฮะ อืมมันจะแยกน้ำกับน้ำมันให้เสร็จ
กับน้ำเท่านั้นเองแยกให้เห็นชัดๆเลย แต่เวลานี้นะฮะถ้าเอาลงทุนมากๆหน่อยใช้เครื่องแรงเหวี่ยงที่มีแรงเหวี่ยงสัก 30,000 รอบต่อนาที
อืม
มันยิ่งได้น้ำมันมะพร้าวที่คุณภาพดีมากโมเลกุลเล็กๆมันออกมาโมเลกุลใหญ่มันไม่เอาออก
ที่เป็น
ที่เป็น virgin แล้วก็
virgin จริงๆเนี่ยมัน
มันเบากว่าปกติ
เนี่ยคือหมุน 300
ครับ 30,000 รอบต่อนาทีนะฮะ
30,000 รอบต่อนาที
แต่ที่ยังใช้อยู่เวลานี้ก็มีการหมักอย่างถูกวิธีนะฮะ
ยังมีอยู่
ซึ่งไม่เสียพลังงานเลยอันนี้ก็น่าสนใจแล้วเขาก็บอกว่ามีกรดลอริกสูงมากนะฮะ
ฮะ อืม
ไอการใช้เครื่องบีบก็ใช้ได้นะฮะ
เพราะฉะนั้นมันมีหลายวิธี
การใช้แรงมีตั้ง4วิธีง่ายๆ
สี่วิธี
การหมักนะฮะการบีบ
หมัก บีบ
การกลั่น
ฮะ
การกลั่นนี่หมายถึงว่าเอาเข้าไปในหม้อกลั่นแล้วก็ให้ความร้อนมันระเหยออกมาเป็นไอเอาไอไปควบแน่นก็จะได้น้ำมัน
ฮะ อืม
วิธีนี้ก็ดีนะฮะกับไอแรงเหวี่ยงที่ใช้พลังงานรอบๆ
อืม ผมน่าจะตั้งใจเรียนวิทยาศาสตร์มากกว่านี้
มันไม่ยากครับคือคนที่ทำเนี่ยอาจจะไม่ต้องเรียนถึงขนาดนี้ไปซื้อเครื่องมาไปรู้วิธีเครื่องก็มีขายนะเวลานี้
นั่นสิ ฮะ ทีนี้อาจารย์เครื่องพวกเนี้ยหรือวิธีการพวกเนี้ย
ฮะ
มันจะอาจารย์แน่ใจได้ยังไงว่ามันได้คุณไม่ได้ของที่มีคุณภาพมันมีไหมของที่มีคุณภาพกับไม่มีคุณภาพนะมันต้องมีแน่นอนอยู่แล้ว
มีครับคือโรงงานส่วนใหญ่นะฮะเขาไม่ใช่ทำวันนี้ออกมาปั๊บเขาต้องทดสอบแล้วทดสอบอีกได้คุณภาพที่ดีโรงงานไหนที่ออกมาคุณภาพไม่ดีมันอยู่ไม่ได้นานแล้วครับ
อืม เออ
ทำนองเดียวกันนะฮะเวลานี้เรามีโอท็อปมากเหลือเกินเราส่งเสริมให้โอท็อปเขาทำเพื่อประโยชน์ในครัวเรือนในชุมชนเขา
เออ ฮะ ฮะ
เขาก็ทำออกมาบางเจ้าก็ดีบางเจ้าไม่รักษาคุณภาพเช่นมีน้ำปนพอมีน้ำปนนะครับมันเกิดปฏิกิริยานิดเดียวทำให้เกิดการเป็นหืนขึ้นมา
อืม เออ
ตัวนี้ไม่ดีแต่
อืม เนี่ยผมจะถามอาจารย์ว่าสมมติเอาละเราคุณสมบัติเรารู้ว่าปลายทางถ้าได้ของดีเนี่ยมันดี แต่ตรงเนี้ยอาจารย์เราจะ ผู้ประกอบการเขาคุมคุณภาพยังไงอะไรที่เป็นตัวชี้วัด
คือเขาต้องควบคุมคุณภาพอย่างดีอันแรกเขาได้ขอไอ้ อันนั้นอย.นะฮะขอพวกประกาศนียบัตรต่างๆเนี่ย
ครับ อืม
ของอเมริกาก็ดีพวกออร์แกนิกก็มีนะฮะ
ฮะ
ของนวัตกรรมก็มีทั้งหมดเนี่ยเขาต้องรักษาคุณภาพถ้าเขาไม่รักษาเขาไม่ได้ใช้ไอ้ certificate อันนั้นครับ
เออ อ๋อ เพราะมันเกี่ยวกับการค้าของเขาด้วย
มันเกี่ยวกับการค้าของเขาแล้วถ้าเผื่อใครก็ตามไปพบว่าเขาน้ำมันเขาไม่ดีสักล็อตหนึ่งหรือขวดหนึ่งเนี่ยเขาเสียเลยเพราะฉะนั้นเขาต้องรักษาคุณภาพผมยืนยันได้ว่าบริษัทที่ขายอยู่เวลานี้เนี่ยคุณภาพใช้ได้
เออ ฮะ ฮะ
ผมไม่สามารถจะบอกว่าอันไหนดีกว่าไหนแต่ก็คิดว่าทุกบริษัทนี้ใช้ได้ทั้งนั้น
อ่า อาจารย์ก็ อาจารย์คงรู้ว่าแต่ว่าอาจารย์บอกไม่ได้เดี๋ยวจะ
ครับผมรู้แต่บอกไม่ได้เพราะว่า
ไปช่วยคนใดคนหนึ่งมันไม่ดี
เราไม่สามารถที่จะไปลำเอียงว่าอะไรเพราะว่าเราทำหน้าที่เป็นกลาง
อ่า ฮะ
เวลานี้เนี่ยผมทำหน้าที่ไปส่งเสริมให้เขาแต่ไม่ใช่ว่าผมมีประโยชน์ใดๆกับบริษัทใดบริษัทหนึ่งอันนี้ต้องขอออกตัวเลยนะ
เออ ฮะ ฮะ
ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในผลประโยชน์ของเขาเลยแต่ช่วยให้เขามีรายได้ช่วยเขาได้
อืม อืม อาจารย์อะผมยังนึกว่าอาจารย์น่าจะเป็นคนหนึ่งซึ่งทำ
แต่ผมทำผมก็ไม่สามารถจะมาโฆษณาอย่างนี้ได้ครับ
ฮะเพราะฉะนั้น
ผมช่วยโฆษณาความดีของน้ำมันมะพร้าว
โดยรวม
โดยส่วนรวม
อืม
และที่สำคัญหวังอย่างเดียวว่าในอนาคตอันใกล้นี้เราจะส่งน้ำมันมะพร้าวของเราไปจำหน่ายต่างประเทศ
เออ
เวลานี้ที่ปีแล้วเราได้65ล้านบาทปีต่อไปเนี่ยทั้งเมืองจีนทั้งรัสเซียมาหาเราแล้ว
เออ
เราดีในเรื่องของคุณภาพมากกว่าฟิลิปปินส์
อืม
แต่ผลผลิตของเราเนี่ยสู้เขาไม่ได้ฟิลิปปินส์เขามีผลผลิตมากกว่าเรา
เออ
เมืองเขามีแต่มะพร้าวของเรามีน้อยกว่าเขาเยอะ
ถ้าผมจะถามโดยที่ไม่เอ่ยชื่อบริษัทเนี่ยอาจารย์น่าจะมีบริษัทที่อยู่ในใจเนี่ย อาจารย์คิดว่าทำไมบริษัทที่ มีทำผลิตได้คุณภาพดีเนี่ยเขาทำอะไรที่แตกต่างกับบริษัททั่วๆไป
อันแรกคือเขาควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอนความสะอาดของโรงงานนะฮะ
ความสะอาดนี่สำคัญใช่ไหม
คือ สมมติในเรื่องของการหมักเนี่ยนะฮะถ้าเรามีเชื้อโรคอื่นๆเนี่ยเข้าไปปั๊บเดียวมันจะหมักแล้วได้น้ำมันที่เหม็นหืนออกมาเลยนะฮะ
เออ ฮะฮะ
มันต้องควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอนตั้งแต่ผลมะพร้าวบางเจ้าเนี่ยไปคัดเอาผลมะพร้าวที่โตในท้องถิ่นที่มันมีปุ๋ยธรรมชาติไม่มีปุ๋ยเคมีไม่มียาฆ่าแมลงแต่ส่วนใหญ่มะพร้าวก็แทบจะมีอยู่แล้วนะฮะเขาคัดตั้งแต่ผลต้องเป็นผลที่ดีเอากะทิมาแล้ว
อืม อืม
กระบวนการทุกอย่าง
ก็เหมือนกับ กะทิก็ต้องกะทิชั้นดี
ขั้นตอนทุกอย่างเนี่ยควบคุมคุณภาพตลอดเลยนะเครื่องจักรเขาก็ดีเพราะนั้นสรุปได้ว่าคุณภาพที่ออกมาเนี่ยมันมาตรฐาน
อืม ฮะ มันเป็นออร์แกนิกนะมะพร้าวเนี่ย
ส่วนใหญ่มะพร้าวนี่ไม่มีการใช้ปุ๋ยเคมีไม่มีการใช้ยากำจัดศัตรูพืช
ที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้
ที่มันเป็นอยู่วันนี้มะพร้าวเป็นพืชธรรมชาติ
อืม
ตั้งแต่ว่าน้ำที่มันดูดขึ้นไปไปอยู่ในน้ำมะพร้าวที่แสนจะสุดบริสุทธิ์สะอาดที่สุดในโลกเลยนะ
อืม
เป็นผลไม้ชนิดเดียวที่มีน้ำบริสุทธิ์ที่สุดในโลกสามารถฉีดเข้า
อืม
ในเส้นเราได้เลย
เพราะมันดูดของแต่ธรรมชาติหมด
มัน กรองขึ้นมาแล้วก็เข้าไปอยู่ในผลแล้วตัวมะพร้าวเองก็บริสุทธิ์นะฮะ
ฮะ
ไม่มีไอ้พวกสารเคมีต่างๆ
เออ
แปดเปื้อนเข้าไปปนเลย
เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยต้องตรวจคุณภาพถ้าเกิดทำให้ดีบริษัทที่ทำดีก็ต้องตัดเก็บเลยแหละ
ครับเขาบางคนเข้าไปจองเลยนะฮะสวนนี้เป็นของเขาแล้วก็ให้บำรุงดูแลรักษาถ้าเป็นได้รับตราออร์แกนิกเขาก็จะไม่ยอมให้มีการใช้สารเคมีโดยเฉพาะพวกยากำจัดศัตรูพืชพวกปุ๋ยเลย
อืม เออ เออ ฮะ
แม้แต่บริเวณใกล้เคียงก็ห้ามมีการฉีดยาฆ่าแมลงมันจะเข้ามา
เพราะมันลงไปมันเสียหมด เพราะฉะนั้น
ทำให้เสีย
พอเข้าสู่การหมักการอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เดินมันก็ทำต่อไปได้แล้วบรรจุขวด
ครับ คือปัญหาว่าเขาต้องมีการตรวจสอบคุณภาพว่าเป็นออร์แกนิกสำหรับคนที่ได้ตราออร์แกนิกนะฮะที่จะส่งไปสหรัฐอเมริกาหรือบางประเทศที่เขาเน้นเลยว่าต้องเป็นออร์แกนิก
ฮะ แต่ไอ้กระบวนการผลิตกระบวนการ
กระบวนการผลิตมันคล้ายๆกัน
พวกนี้มันทำให้มีเคมีอะไรลงไปได้ไหม
ไม่มีครับต้องไม่มีเลย
ฮะ
เราจะไม่ใช้สารเคมีใดๆเข้าไปในกระบวนการผลิตน้ำมันมะพร้าวมันเป็นธรรมชาติจริงๆที่เราทำคือวิธีหมักนี่ไม่มีสารเคมีที่วิธีการบีบก็ไม่ใช้สารเคมีที่วิธีกลั่นก็ไม่ใช้สารเคมีและวิธีใช้แรงเหวี่ยงก็ไม่ใช้สารเคมีทั้งหมดเป็น
อืม อืม
Virgin Coconut Oil คือน้ำมันที่ไม่ผ่านสารเคมีและความร้อน
อืม ครับครับผมอยู่กับอาจารย์ณรงค์โฉมเฉลานะครับประธานชมรมอนุรักษ์และพัฒนาน้ำมันมะพร้าวแห่งประเทศไทยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับเพราะว่า อาจารย์อาจจะได้เจาะลึกในบางเรื่องที่ท่านผู้ชมน่าจะสนใจครับช่วงหน้าคุยกันครับ ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการพาณิชย์สร้างสรรค์นะครับผมยังอยู่กับอาจารย์ณรงค์โฉมเฉลาคุยกันเรื่องน้ำมันมะพร้าวเราพูดถึงเรื่องกระบวนการ
ผลิต
ประโยชน์ของมัน
ประโยชน์ของมัน
กระบวนการผลิต
ครับ
อาจารย์มองว่าอนาคตเนี่ยมันจะไปได้จริงหรือเปล่าผมยังกลัวไงอาจารย์เลยว่าเดี๋ยวเห่อกันอีกพักหนึ่ง
ครับ
ถึงจะไม่มีใครบอกว่าไม่ดีเนี่ยมันก็หายกันไปอาจารย์มองเป็นไง
ครับ อันนี้ผมขอยืนยันนะฮะว่าจากที่ผมได้ศึกษามานะฮะ
ครับ
แล้วประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ผมตระหนักดีเลยว่าถ้าทำอะไรผิดไปครั้งหนึ่งเนี่ยประวัติเราเสียแน่
ฮะ
น้ำมันมะพร้าวเนี่ยผมตระหนักดีว่าเป็นน้ำมันที่มีคุณภาพดีที่สุดผมจัดว่าเป็นน้ำมันมหัศจรรย์นะคำมหัศจรรย์เนี่ยบางคนก็ไม่อยากจะใช้แต่ผมใช้เพราะว่าดังที่เรียนให้ทราบข้อดี4ประการไม่มีน้ำมันอื่นใดในโลกนี้เสมอเหมือน
อืม อืม ที่มีอันนี้ชัดเจน
และผู้ที่มีประสบการณ์ใช้น้ำมันมะพร้าวเนี่ยยอม
ฮะ
เรียกว่าไปถามดูได้เลยใครใช้มะพร้าวแล้วเป็นผลยังไง
เออ
ความอ้วนก็ดีนะฮะเรื่องน้ำตาลก็ดีเรื่องโรคต่างๆก็ดีนะฮะ
เออ ฮะ
มันไม่มีเหลือเลยมันมีแต่ความแข็งแรงสดชื่นแล้วก็กระปรี้กระเปร่ารูปร่างสวยงาม
อืม อืม ก็ ผมเห็นอาจารย์เนี่ยผมก็ต้องอยากเป็นอย่างอาจารย์เลยนะครับแต่ทีนี้อาจารย์สมมุติผมเป็นผู้บริโภคนั่งดูอยู่ที่บ้านเนี่ยอยากกินน้ำมันมะพร้าวแล้วเนี่ย
อะไรโอเค ครับ
เดินไปตามร้านเดินไปตามอะไรเนี่ย จะรู้ได้ไงว่า ขวดไหนหรือประเภทไหนที่มัน
ครับ
หรือมันดีหมด
ครับอันนี้ต้องยอมรับเลยนะว่าในบรรดาผู้ประกอบการเป็นร้อยรายเนี่ย
อืม อืม
เราไม่สามารถจะควบคุมได้และเราก็ไม่มีสิทธิ์จะไปควบคุมเขาปล่อยให้เขาตามทำตามเรียกว่าแล้วแต่เขาต้องการแต่ถ้าหากเขาทำไม่ดีนะฮะ
ฮะ ฮะ อืม
ไม่นานแล้วครับเขาอยู่ไม่รอดเวลานี้มีหลายรายแล้วที่ออกมาแล้วก็เลิกไปเพราะว่าไม่ได้ควบคุมคุณภาพประเด็นสำคัญคือน้ำมะพร้าวเนี่ยเป็นน้ำมันที่อิ่มตัว
ฮะ อืม ฮะ
มันไม่ควรจะมีการเกิดการหืนขึ้นมา
คือไม่กลิ่น
น้ำมันไม่อิ่มตัวเท่านั้นถึงจะหืนได้
เนี่ย
กลิ่นเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าถ้าหืนแล้วเนี่ยเกิดอนุมูลอิสระแล้ว
สำอันแรกเลย คือถ้าซื้อมาเปิดขวดปั๊บกลิ่นเหม็นหืนปั๊บ
ถ้าดมแล้วกลิ่นหืน นะแต่นี่น้ำมะพร้าวเนี่ยสำคัญคือมันมีสองแบบแบบหนึ่งคือมีกลิ่น
อืม อืม
หอมน้ำมันมะพร้าวหอมมะพร้าวเอางั้นดีกว่า
หอมมะพร้าวก็ต้องมีกลิ่น
หอมมะพร้าวมีกลิ่นของมันเฉพาะตัว
กลิ่นกะทิกลิ่นมะพร้าว
กลิ่นคล้ายๆอย่างนั้นน่ะบางคนเอามาทาแล้วแหมนี่มันเหมือนกับเอามะพร้าวมาทาอันนี้ก็ถูกต้องเป็นกลิ่นของมะพร้าวโอเคแต่บางคนไม่ชอบเขาก็มีอันที่ไม่มีกลิ่น
ฮะ อันนี้ยังโอเค ฮะ ไม่มีกลิ่น
หรือแต่งกลิ่นโดยใช้พวกดอกส้มมั่งพวกดอก อะไรที่เป็นน้ำมันหอมมาลบกลิ่นเอาเป็นน้ำมันที่มาทำเป็นน้ำมันสปา
ออก ออกมันก็จะเป็นกลิ่นนั้น อืม
เวลานี้น้ำมันสปาเนี่ยกำลังขึ้นชื่อมากที่เกาะสมุยเกาะภูเก็ตนะฮะ
ฮะ ก็เป็นน้ำมันมะพร้าว
น้ำมันมะพร้าวไปเติมกลิ่นแล้วตัวน้ำมะพร้าวเองใช้เป็นตัวที่พาไอ้กลิ่นเข้าไปในร่างกายแล้วมันดีกว่าน้ำมันอื่นตัวที่ว่า มันมีไอ้ไม่มีอนุมูลอิสระเกิดขึ้น
อืมเพราะอาจารย์มันดูดซับเร็ว
มันดูดซึมขึ้นอย่างเร็วเลยครับ
แต่ทีนี้พอหนึ่งอะกลิ่นละ
เอากลิ่นนะฮะสองความเหนียวหนืดของมันมันเป็นน้ำมันที่เบามากเราเอาน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันทานตะวันมาดูนะมันจะหนืดนะ
อ่า เออ
ถ้าทานเข้าไปมันติดคอถ้าทาผิวหนังมันจะทิ้งไว้เป็นเวลานานเลย
เออ อ่าฮะ ฮะ
น้ำมะพร้าวเนี่ยโมเลกุลมันเล็กกว่ามาก
เพราะฉะนั้นถ้าเกิด
มันก็เบามากมันใสทาปั๊บภายในนาทีสองนาทีจะต้องซึมเข้าไปในผิวหนังเราเลย
ทาปั๊บ ถ้าเกิดผมทาไปยังเหนียวเหนียวอยู่เนี่ยอาจจะไม่ใช่ของดี
แสดงว่าไม่ได้ไม่ใช่ของดี
เออ
คือมันเป็นน้ำมันที่หนัก ความที่มันโมเลกุลของมันใหญ่เนี่ยมันทำให้มันเคลื่อนที่ช้า
อืม
น้ำมะพร้าวโมเลกุลมันเล็กเคลื่อนที่เร็ว
เคลื่อนที่เร็ว
ก็ซึมเข้าไปได้เร็วถ้ากินเข้าไปมันก็ไม่ติดคอ
คือทานิดๆเนี่ยมันควรจะเดี๋ยวควรจะแห้งแล้ว
แป๊บเดียวครับภายใน2 นาทีก็หมดแล้ว
นี่เป็นวิธีดูอีกแบบหนึ่ง
วิธีดูอีกแบบหนึ่ง
ผมได้มาสองขวด
ครับ
ขวดหนึ่งเนี่ยใสใช่ไหม
ใส
แล้วตั้งไว้ เขาเรียกตั้งไว้ในห้องเย็น
อ๋อครับมันจะเป็นขุ่นไข่ครับ
มันขุ่น แล้วพอไปตั้งไปเอาลองตั้งผมไปตั้งกลับไปตั้งในครัว
ออกมามันก็ใสใหม่ ใสใหม่
มันก็ใสแต่อีกขวดหนึ่งเนี่ยตั้งแอร์ก็ไม่เป็น
ครับ ครับมันมีความแตกต่างกันในกระบวนการของเขา
คือใสตลอด ผมเลยไม่รู้เนี่ยมาจะมาถามอาจารย์มันเป็นยังไง
คืออย่างนี้ฮะ โมเลกุลมันต่างกันตรงนี้แต่ไม่ใช่เรื่องสำคัญ น้ำเนี่ยมันแข็งตัวที่อุณหภูมิ0 องศา
อืม
น้ำมะพร้าวแข็งตัวที่25 องศา
อ
มีนะมีหมอจากโรงพยาบาลหนึ่งไปออกอากาศเลยบอกว่าเอาน้ำมันถั่วเหลืองไปเข้าตู้เย็นมันไม่แข็งเอาน้ำมันมะพร้าวเข้าตู้เย็นมันแข็งตัว
ืม เข้าใจแล้ว เออ เออ
ลองคิดดูซิว่าเราบริโภคเข้าไปในหลอดเลือดมันจะเกิดอะไรขึ้น
เออ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าหมอคนนี้จบหมอมาได้ยังไงไม่รู้ว่าอุณหภูมิในร่างกายของเราเนี่ย37 องศามันไม่มีโอกาสจะไปแข็งตัวได้เลยไม่เหมือนกับอุณหภูมิในห้องใน
อ๋อ
25 องศา
แต่ว่า ถ้าเกิดมัน